สวัสดีครับผม LK Auto นะวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานแปลงหน้านะครับผมจากตัว Fortuner TRD 1 นะครับผมตัวนี้แปลงเป็นตัว Fortuner Legender ใหม่นะฮะตัวนี้ด้านหน้านะครับมาจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับพร้อมชุดสายไฟแบบตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายนะครับผม ตัวนี้มาอีกคันหนึ่งในสีขาวมุกนะฮะวันนี้คันที่ 3 แล้วนะฮะในการรีวิวของเรานะครับผม สีขาวมุกนะครับผม พร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับผมสีดำเงานะครับผมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ dual projector lens นะฮะแล้วก็มีโลโก้นะครับผมมาพร้อมกับตัวโลโก้ฝากระโปรงคำว่า Legender นะครับผม สวยงามพรีเมียมสุดๆนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม ด้านข้างนะฮะจะมีตัวคิ้วล้อดำเงานะครับผมแล้วก็ตัวครอบบันไดดำเงาด้วยนะครับผม เพิ่มเติมด้วยมือเปิดนะครับผม คาแท้ดำเงานะฮะแล้วก็ด้านท้ายนะครับผมจะมาพร้อมกับตัวไฟท้าย Legender ใหม่นะฮะแล้วก็ตัวคิ้วท้าย Legender นะครับผม ตัวไฟท้ายจะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential light นั่นเองนะฮะแล้วก็ขอบตัวไฟเป็นสีดำนะครับผม มือเปิดดำเงานะครับผม คิ้วล้อดำเงานะครับผมแล้วก็ตัวครอบกระจกดำเงานะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผมสำหรับตัว Fortuner Legender ใหม่นะครับผมท่านใดขับตัว Fortuner ตัว โฉมก่อนหน้านี้อยู่นะฮะสนใจที่จะแปลงหน้านะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามแล้วก็ เข้ามาพูดคุยกับ LK ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม LK ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ